สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนาน วันนี้กลับมาแล้วนะครับ พอดีไป ปั่น rank ใน Dota 2 มานะครับ เกมที่เรารัก สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ ก็เป็นคอนเทนต์เชิงอรรถรสแล้วกันนะครับ อยากให้ผู้เล่น Ragnarok เนี่ยมีความ enjoy กับมันมากขึ้น จะเป็นยังไงไปกันเลย โดยคิวในวันนี้เป็นอาชีพ Bard ครับผม เพื่อนๆรู้ไหมครับว่า skill 3 skill หากินของอาชีพนี้เนี่ย ทางคนสร้างเกมอ่ะ เขาได้คัดเพลง มาแล้วเอามาใส่ใน skill นี้จริงๆนะ ไม่ใช่แค่3 skill สิ ทุก skill ทั้ง Bard ทั้ง dance นะครับ เป็นเพลงที่มีอยู่บนโลกจริงๆ และเขาตัดท่อนท่อนหนึ่งเนี่ยเอามาใส่ใน skill 30 วินะครับ ก่อนจะไปอธิบาย เอ้ย ก่อนจะไปเริ่ม main หลักของคลิปนี้นะครับ ต้องขออธิบาย skill ของอาชีพนี้สักหน่อยนะครับ เผื่อเพื่อนๆเนี่ยไม่ค่อยสันทัดหรือว่าไม่เคยแบบ ไม่ค่อยมาเล่นอาชีพนี้สักเท่าไหร่นะครับ โดยอาชีพนี้ จะเป็นอาชีพสาย support AOE นะครับ ซึ่งก็คือไล่ skill sup เป็น 9 ช่องรอบตัวหรือ 3x3 นั่นเอง skill แรก skill ที่ใช้กันบ่อยๆ ใน Guild War และการเก็บเลเวลเป็นตี้นะครับ นั่นก็คือ Bagi Poem หรือ Song of Poem อะไรก็แล้วแต่ตาม patch นะครับ skill นี้เนี่ยจะ ทำให้ ผู้ที่อยู่ใน skill ในวงเนี่ย9 3คูณ3เนี่ย สามารถลด cooldown และ delay เอ้ย เหมือนกันปะวะ ลดไล่แหละ แล้วก็ลด delay อย่างถ้าเกิดว่าใคร ไล่ skill หนึ่งแล้วติดตีนแมวอย่างเงี้ย มันก็จะไปลดตรงตีนแมว แล้วก็ทำให้การไล่เนี่ยเร็วขึ้น ถ้าพูดภาษาบ้านๆนะครับ ผลของ skill นี้จะอยู่ที่ประมาณ 23 วินะครับ แล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill เต้นแอดนะครับ ก็คือ เอ้ย ผิด skill skill นี้ จะไปเพิ่ม ASPD ให้กับ เพื่อนในปาร์ตี้นะครับ ที่อยู่รอบๆ อีกนิดนึงก็คือ skill เนี้ยมันเต้นทับกับบากิไม่ได้ ไม่งั้นผมจะไม่ออก โอเค ประมาณนี้ อ่ะ มันจะมีวงเล็บอยู่ แต่จะไม่มีผลกับผู้เล่นที่ใช้ Two Hand Quick และ Adrenaline หรือโจมตีระยะไกล อันนี้ก็อ่านตาม skill เลยนะ ไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน แล้วก็ skill สุดท้ายที่ใช้หากินก็คือ skill แอป จะเพิ่มค่า Max HP และฟื้น HP ให้แก่ผู้เล่นที่เป็นมิตรในอัตราและช่วงเวลาที่กำหนดไม่อยู่ในขอบเขตนี้ เหมือนกันครับ 23 วิเหมือนกัน ทีนี้เราก็จะมาเข้าที่ main หลักอ้อมีอีก skill หนึ่งคือ skill โลกิ skill นี้เนี่ยจะเป็น skill ที่ เมื่อเต้นคู่กับ dance อะ รอบๆที่เป็น area สี่เหลี่ยมอะจะทำให้คนที่อยู่ในนั้นอะใช้ skill ไม่ได้เลยนะครับ ก็เป็น skill ที่โกงอีกเหมือนกัน แต่ว่าเซิร์ฟนี้น่าจะแบนมั้งเซิร์ฟบาโฟ โอเคงั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลย Baki Poem นะครับ เป็น skill ที่นำมาจากเพลง The Barber of Seville นะครับ ซึ่งเพลงนี้ถูกประพันธ์โดย Gioacchino Rossini นะครับ เป็นชาวอิตาลีนะ โดยเพลงนี้นะครับ เป็นเพลงคลาสสิกเนาะ ใครสายคลาสสิกเนี่ยก็จะรู้จักดีนะครับ โดย skill เนี้ยได้นำบางส่วนของในองก์หนึ่งของเพลงนี้นะครับ เอามาใช้เนาะ ก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับ skill ต่อมานะครับ Assassin Cross at Sunset นะครับ หรือ skill เต้นแอดที่เรารู้จักกันนั่นเองเพิ่ม SPD นะครับ skill นี้ได้เอามาจากส่วนหนึ่งของเพลง O Come O Come Emmanuel นะครับ เป็น Classical Latin นะครับ ต้องบอกก่อนว่าแต่ละเพลงที่ทางทีมงานหรือทางผู้สร้างเนี่ย เขาเอาเพลงมาใส่ใน skill อ่ะ เขาจะตัดมาแค่ 30 วิ ซึ่ง 30 วิเนี่ย มันจะอยู่ในประมาณช่วงต้นของแต่ละองก์ของ classical ในเพลงนั้นๆนะครับ ในแต่ละองค์หมายความว่ายังไง คือเพลงคลาสสิกหนึ่งเพลง มันจะมีองค์ประกอบคือแบ่งเป็น part ซึ่งใน part นั้นอ่ะเราจะเรียกว่าเป็นองค์ องค์หนึ่งองค์สอง มันเปรียบเสมือนกับย่อหน้าในบทความอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็ลองไปหาฟังกันได้นะ แต่ละเพลงก็คือเป็นเพลงที่ดีมากๆเพลงหนึ่งเลยนะครับ บทประพันธ์ของแต่ละท่านก็คือเป็นเขาเรียกว่า worldwide นะ คือ คนที่เล่นดนตรีอะครับ ที่เล่นแบบ classical หรือว่าคนที่เรียนทางด้านดนตรีมาอะไรอย่างเงี้ย จะค่อนข้างรู้จักทุกเพลงที่เขาใส่มานะครับ โอเค แล้วนั้นไปเพลงต่อไปกันเลย skill ต่อมานะครับ skill เต้นแอป skill นี้เนี่ยได้เอาบทเพลงส่วนหนึ่งของเพลง Serene Rainforest นะครับ มาใส่นะ ก็ลองไปหาฟังกันได้นะครับ แต่ละเพลงเนี่ยคือมันจะมีเอกลักษณ์และให้ความรู้สึกบรรยากาศ feeling ไม่เหมือนกันนะครับ ลองคิดดูดิสมัย 20 ปีก่อนอ่ะเขา create โดยการเอาเพลงมาใส่แบบนี้ได้ และเกมนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่เกมที่มีเพลงประกอบฉากหรือว่าเพลงแบบเพลงประจำ map อะไรอย่างเงี้ยเยอะที่สุดเลยนะ แล้วแต่ละเพลงคือแบบแม่งให้บรรยากาศดีอ่ะใครเป็นบ้างป่ะเวลาแบบ เราไปเก็บเลเวลเพลินๆเราไป map ใหม่ที่ไม่รู้จักอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราเปิดเพลงเพื่อฟังเพลงของ map นั้นๆน่ะ แม่งแบบได้กลิ่นอายที่มันแม่งดีอ่ะ อย่างผมเงี้ย ตอนที่เล่นคลาส3อ่ะ แล้ว map โดแรมมันมา ผมไปนั่งอยู่ใน map นั้นอะแล้วเปิดเพลงวนแม่งทั้งวันเลยคือแบบแม่งสนุกว่ะ <laughs> ลองไปหาฟังกันดูนะครับ น่าจะ Ragnarok OST 170 168 ประมาณนี้มั้งครับถ้าจำไม่ผิดนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าอยากให้ทำอาชีพไหน หรือว่าอยากจะรู้ รายละเอียดเบื้องลึกหรืออะไรยังไงของเกม Ragnarok นะครับ ก็ลอง คอมเมนต์เสนอมาได้นะครับ เดี๋ยวจะไปหาข้อมูลแล้วมาเล่าให้ทุกคนฟังนะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ